รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel เช่นเดิม วันนี้ทางช่อง YouTube HR Channel ก็ยังคงมีสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์สำหรับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมทุกๆมาตรา ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ผู้ประกันตนมาตรา 39 และผู้ประกันตนมาตรา 40 ซึ่งเป็นสิทธิที่ผู้ประกันตนควรรู้ควรทราบ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงานของคนประกันสังคม เรามาทำการอัปเดตสาระความรู้วันนี้ที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคม ล่าสุดประจำวันพุธ วันที่ 24 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2565 แนวโน้มสิทธิประโยชน์ 3ขอกับการเมืองกับการเปลี่ยนรัฐบาล เงินชราภาพล่วงหน้า 60 งวด หรือ การเลือกเงินก้อนบำเหน็จทั้งหมด แนวโน้มจะเป็นอย่างไรต่อไป ล่าสุดวันนี้ใครที่ติดตามข่าวการเมืองก็น่าจะทราบดีนะครับว่าวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญ ตัดสิน 5-4 เสียงให้นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาหยุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และให้รองนายกประวิตร วงษ์สุวรรณ ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี สำหรับผู้ประกันตนที่ติดตามข่าวก็จะมีคำถามเข้ามาหรือคิดกันไปต่างๆนานา ว่าจะมีส่วนกับการเกี่ยวข้องกับการแก้ไขกฎหมายพระราชบัญญัติ ประกันสังคมฉบับที่ 5 ฉบับปรับปรุงแก้ไขปัจจุบันแก้ไขสิทธิประโยชน์ 3ขอหรือไม่ หรือสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่จะมีการนำเสนอ เข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภาที่ประชุมวุฒิสภาและมีการประกาศราชกิจจานุเบกษากลางปีพ.ศ. 2566 ตามที่สำนักงานประกันสังคมได้แจ้งความคืบหน้า หลังจากที่กฎหมายฉบับนี้ ที่สถานะล่าสุดอยู่ที่คณะกรรมการกฤษฎีกาปัจจุบันหรือคณะกรรมการกฤษฎีกากำลังพิจารณาร่างกฎหมายฉบับนี้อยู่ ประเด็นที่หลายคนสงสัยแอดมินในฐานะผู้ประกันตนคนหนึ่ง ขอทำการวิเคราะห์เรื่องนี้ ที่ได้พาดหัวข้อ3ขอกับการเมือง กับการเปลี่ยนรัฐบาลมีผลกระทบ กับเงินชราภาพหรือไม่ ขอวิเคราะห์ 4 ข้อดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่ 1 กฎหมายฉบับนี้ คงจะไม่ตกไม่หลุดไม่เงียบหาย คงเดินหน้านำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมครม.ที่ประชุมรัฐสภาต่อไปนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนรัฐบาลชุดใหม่ก็ตาม หรือ รัฐสภาชุดใหม่ก็ตาม เพราะว่ากฎหมายประกันสังคมฉบับแก้ไขฉบับนี้ ผ่านกระบวนการทำประชาพิจารณ์ตามกระบวนการแล้ว ข้อที่ 2 กฎหมายฉบับนี้เป็นการแก้ไขปรับปรุงเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตน มากมายถือว่าเป็นการเพิ่มสิทธิประโยชน์เป็นผลดีต่อผู้ประกันตนที่เป็นผู้ที่ใช้แรงงาน ข้อที่ 3 หากกฎหมายฉบับนี้เรื่องเงียบหรือไม่มีความคืบหน้าหรือหายไปก็คงจะมีผู้ประกันตนหลายคนหลายท่านหรือกลุ่มหลายกลุ่มขับเคลื่อนที่กระทรวงแรงงานต่อไป และข้อที่ 4 ข้อสุดท้าย เงินชราภาพล่วงหน้า 60 งวด รับเงินก้อนและเงินชราภาพงวดที่ 61 ก็คาดว่าจะใช้สิทธิ์เหมือนเดิม แต่อาจจะล่าช้าเพราะว่ากว่าจะมีการเลือกตั้ง กว่าจะประกาศอาจจะเลยกำหนดกลางปีพ.ศ. 2566 หรืออาจจะไวกว่านี้ก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่าหากรัฐบาลใหม่ก็อยากจะโชว์ผลงานให้กับผู้ประกันตนผู้ที่ใช้แรงงานกันนะครับ ซึ่งต้องรอดูต่อไปนะครับว่าการเมืองกับการแก้ไขกฎหมายประกันสังคมฉบับปรับปรุงแก้ไขฉบับที่ 5 นี้ จะเป็นอย่างไรต่อไป แต่คาดว่าจะไม่มีผลกระทบเพราะว่ากฎหมายฉบับนี้ผ่านกระบวนการการแก้ไขกฎหมายถูกต้องตามกฎหมายนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านฟังหลายคนหลายท่านนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดส่งต่อได้เลยที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe รูปกระดิ่งให้กับช่องคุยสาระ HR Channel ต่อไปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปสรรหาข่าวสารที่เป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังต่อไปอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้สวัสดีครับ